ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2569 ประจำเดือนธันวาคม 2568 รายละเอียดดังนี้ สรุปผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนธันวาคม คิดเป็นร้อยละ 27.94 งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 1,000 คน ผลการดำเนินงาน 1,027 คน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 1,555 คน ผลการดำเนินงาน 1,697 คน งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป้าหมาย 1,050 คน ผลการดำเนินงาน 1,091 คน ได้แก่ โครงการปรับความรู้พื้นฐานนักศึกษา การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อความปลอดภัยในยุคดิจิทัลนักศึกษา ปวช การเสริมสร้างอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ส่งเสริมมาตรการความปลอดภัยให้กับผู้เรียน Safety Zone วันที่ 8 ธันวาคม บุคลากรและนักศึกษาจำนวน 12 คน เข้าร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเยี่ยมสมาชิก To Be Number One และติดตามผลการดำเนินงานของจังหวัดอุตรดิตถ์ ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าอุตรดิตถ์ งานอื่น ๆ วันที่ 26 ธันวาคม นายสมัยแสงใส ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ นิเทศกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 28 ธันวาคม ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้ลงพื้นที่แวะเยี่ยมการให้บริการของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมือง